นี่ครับผม การเลี้ยงแบบปูดำแบบคอนโดครับ นี่ครับ ผมชอบการเลี้ยงปูดำผมเลยเห็นตัวอย่างแล้วก็ผมก็มาทำต่อเองครับ นี่ครับ นี่มันอ่า ไซมันเหลือครับผมไซปูมันเหลือไม่มีไซผมก็เอาตะกร้ามาทำนี่ครับก็อยู่ใน ตัวที่โตอยู่นะครับ บางตัวก็โตเต็มที่แล้วนะครับผมพร้อมจำหน่ายได้แล้วครับ แต่ตอนนี้ราคามันยังถูกอยู่ครับผม ปูราคาตอนนี้ยังไม่ดีนะครับ นี่ครับผมใช้ระบบน้ำวน นี่ครับ นี่ครับใช้ระบบน้ำวนครับ มันไหลไปทางนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับมันจะเป็นน้ำล้นครับผมจะทำให้มันล้น นี่ครับเห็นไหมครับทุกคน นี่ครับมันล้นแล้วก็ท่อน้ำล้นจะส่งต่อไปยังหม้อกรองครับผม พาไปดูครับ นี่ครับหม้อกรอง แล้วก็ใช้ ปั๊มน้ำนะครับดูดจากหม้อกรองขึ้นส่งมาบนนี้อีกครั้งนะครับมันใช้ระบบน้ำวน เพื่อช่วยในการรักษาความสะอาดของน้ำด้วยนะครับผม สามารถพาไปทำเองที่บ้านก็ได้นะครับ ต้นทุนก็ไม่เยอะผมซื้อปูมาตัวละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทก็เอามาขุนต่อประมาณหนึ่งเดือนก็พร้อมที่จะจำหน่ายได้แล้วครับ ถ้า ทุกคนสามารถทำเองได้เลยนะครับใช้เวลาว่างงานอดิเรก หรือเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ การเลี้ยงประเภทนี้เหมาะสมกับ คนที่ ไม่มีพื้นที่ที่จะขุดบ่อครับ เลยใช้พื้นที่ข้างบ้านหรือพื้นที่อะไร เพราะว่ามันใช้พื้นที่ไม่เยอะครับนี่ผมจะทำชั้นที่สองครับมันทำได้สองชั้น นี่ครับผมก็ทำเองทำแบบ วิถีใต้ใต้คุณบ้านๆครับผม นี่ครับ มีอะไรจะถามผมเกี่ยวกับปูดำหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ถามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์อะไรมาได้นะครับ ผมจะทำคลิปต่อต่อไปผมจะตอบคำถามให้ทุกคนนะครับ ปูดำเลี้ยงโตไวนะครับผม มันโตไวนะครับผมว่า ปูดำประเภทนี้เป็นปูดำทะเล เราเลี้ยงได้แบบง่ายๆครับผมให้กินอาหารวันละหนึ่งมื้อเองครับ กินวันละหนึ่งมื้อ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันมันก็จะลอกคราบแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน ไซส์ยังโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยได้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับลอกคราบไปหนึ่งครั้งแล้ว นี่ครับนี่ตัวโตเลยครับตัวนี้พร้อมจำหน่ายได้แล้ว สามารถจะไปทำตามเองกันได้เลยนะครับ เหมาะสมกับคนที่ต้องการ แบบว่ามีพื้นที่น้อย พื้นที่น้อยไม่มีพื้นที่ที่จะขุดบ่อก็สามารถทำตามผมกันได้เลยนะครับ มีปัญหาหรือข้อสงสัยตรงไหน ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ ผมพอมีความรู้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงปูแบบคอนโดนี้บ้างนะครับผม นี่ครับใช้เวลาว่างจาก การ ขับรถตัดข้าว ก็มาเลี้ยงปูเป็นอาหารเสริม ใช้อาหารอาหารปลานิลครับผม เพราะว่ามันจะช่วยในการ เราให้วันละครั้งเองครับชิ้นเล็กๆเดี๋ยวมันก็กินหมดเองเลยครับผม ตอนนี้กิโลละประมาณ สองสามร้อย เองครับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนมัน หลายบาทอยู่นะครับผม ผมมีทั้งทั้งหมดนะครับนี่เป็นปูทะเลผมมีหลายไซส์นะครับ สามารถมามาดูได้นะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทิ้งอะไรไว้ให้นะครับติดต่อสอบถามโทรมาหาผมได้ผมจะให้คำปรึกษาได้นะครับผม นี่ครับปูที่ มันโน่นครับผม นี่ครับทุกคน ใช้เวลาว่างไปนานเอกตอนนี้ผมก็ขายไป อ่าเยอะแล้วนะครับผม นี่ผมจะทำชั้นสองครับผม แล้วก็บ่อนี่วัตถุอ่ามันก็มีอ่า ไม่มีอะไรเยอะนะครับนี่ผมใช้เหล็กทำแล้วก็ข้าง ข้างข้างก็กั้นด้วยไม้ใช้บ่อผ้ายาง แล้วก็เราอ่า ใส่อันนี้ได้เลยครับผม มีอะไรติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับผม ถ้าเราใช้อ่า ไม่ใช้ระบบน้ำวนได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ถ้าระบบน้ำวน มันจะช่วยในการอ่า มันช่วยให้เรารักษาความสะอาดในพื้นที่บ่อได้มากกว่าครับผมนี่ครับมันจะส่งจากนี่ครับพอน้ำล้นมันจะส่งจากนี่ไปตรงนู้นนะครับผม ถ้ายังไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผม คอมเมนต์มาได้นะครับ ไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนติดต่อสอบถามมาได้นะครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ วันนี้ชิวๆสไตล์วันว่างๆนะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูปูดำคอนโดนะครับผม ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผม มีคนถามผมมาเยอะมากนะครับผมว่า อัตราการรอดของการเลี้ยงปูดำนะครับผมมันเป็นแบบไหนติดเยอะไหมอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันแล้วครับ พอดีติดเรียนอยู่ด้วยครับผม เดี๋ยวผมพาดูก่อนนะครับ อัตราการรอดนะครับผมของของผมนะครับ ผมบอกว่า <coughs> เหมือนกับผมเลี้ยงหนึ่งร้อยตัวนะครับผมอัตราการรอดของผมเต็มร้อยนะครับผม ส่วนมากที่ตายจะไม่มีเลยนะครับผมลูกปูที่ผมเอามาเลี้ยงส่วนมากจะไม่มีตายนะครับผม ตายยากนะครับปูเป็นเป็นปูที่ปูดำนี่เป็นปูที่ตายยากนะครับผมที่ผมเอามาเลี้ยงไม่เคยตายเลยครับผมตั้งแต่นู่นมา มันอยู่ที่น้ำอยู่ที่อะไรด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมพามาดูก่อน อัตราการรอดนะครับผมที่ผมศึกษามานะครับผม อัตราการรอดของการเลี้ยงปูดำคอนโดติดเยอะไหมอะไรเยอะไหมนะครับผม ปูดำคอนโดนะครับผมเป็นปูที่เลี้ยงง่ายนะครับผม อัตราการรอดก็เยอะอาจจะตายหรือว่าอะไรนี้ไม่มีนะครับผมมันอยู่ที่เราดูแลรักษาด้วยนะครับผม ผมผมดูแลทั่วถึงด้วยนะครับผมแต่ว่านี่น้ำผมจะเปลี่ยนน้ำอยู่นะครับผมตอนนี้ผมไม่ได้เปิดออกซิเจน ไม่ได้เปิดระบบน้ำวนนะครับผม ถามก็มาเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับขอโทษด้วยที่ไม่ได้ค่อยได้ทำนะครับผม อัตราการรอดของการเลี้ยงปูดำคอนโดนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับวันนี้ชิวๆสไตล์วันว่างๆวันนี้ผมพามาดู การเลี้ยงปูดำคอนโดนะครับผมที่ผมเลี้ยงอยู่ วันนี้ผมจะมาบอกปัญหาที่ผมเจอบ่อยในการเลี้ยงปูดำคอนโดนะครับ ปัญหาที่ผมเจอบ่อยนะครับผมอุปสรรคในการเลี้ยงปูดำคอนโดมันก็ต้องมีปัญหานิดหน่อยนะครับผม ผมบอกนะครับ ปัญหาของการเลี้ยงปูดำคอนโดนะครับที่ผมเจอบ่อยคือการลอกคราบช้านะครับผม ไม่ใช่ว่าช้ายังไงนะครับผมเดี๋ยวมันลอกช้า มันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมด้วยนะครับผมมันอยู่ที่น้ำอยู่ที่ วิตามินอะไรต่างๆที่ทำให้มันลอกคราบช้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับโรคน้ำนะครับผมบางทีอุณหภูมิร้อนอุณหภูมิเย็นน้ำเย็นน้ำร้อนนะครับผม มันก็ทำให้ปูไม่ลอกคราบแล้วนะครับผม แต่ เราต้องใช้ทักษะการใช้น้ำวนนะครับผมถ้าเราใช้น้ำวนปูจะลอกคราบเร็วกว่านะครับผม เพราะว่าการลอกคราบแต่ละครั้งนะครับผมมัน มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของตัวมันด้วยครับ ไม่ใช่ว่ามันจะลอกได้ตลอดนะครับผม น้ำไม่ดีมันก็ไม่ลอกน้ำเย็นมันไม่ลอกน้ำร้อนมันก็ไม่ลอกนะครับผม เราต้อง ศึกษาหาความรู้ด้วยนะครับผมของอย่างนี้ เดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับผมความคืบหน้าที่ผมเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้พร้อมขายได้แล้วนะครับผม เห็นไหมครับทุกคน นี่ครับนี่ปูไข่ตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมครับทุกคน ปูก็สมบูรณ์ดีนะครับผมที่ผมเลี้ยงอยู่นะตอนนี้นี่ครับ หิวครับผมหิว แต่ปูดำเป็นปูที่เลี้ยงง่ายนะครับผม ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับผมเราแค่ ทำให้น้ำสะอาดแค่นั้นก็พอนะครับผมให้มีวิตามินในน้ำ ให้น้ำสมดุลนะครับผมถ้าน้ำเราสมดุลแล้วปูจะลอกคราบเร็วมากครับผม แล้วก็ข้อสำคัญนะครับผมที่จะทำให้ปูดำลอกคราบเร็วคือหนึ่ง ต้องให้มันกินอิ่มในแต่ละวันนะครับผมต้องอิ่ม แล้วก็สอง เราต้องให้มัน น้ำมีในน้ำมีอุณหภูมิอย่างเช่นใช้น้ำวนนะครับผม เราถ้าเราทำให้น้ำวนอุณหภูมิมันจะได้สมดุลนะครับ แล้วก็ให้กินเหยื่อแบบเต็มที่นะครับผมให้อิ่ม นั่นนะครับผมรับประกันเองว่ามันจะลอกคราบเร็วครับผม นี่ครับ นี่ครับตัวนี้โตครับผมโตกว่าเพื่อนแล้วตัวนี้ครับผมตอนนี้ เดี๋ยวผมพาดูทีละตัวเลยนะครับผม ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดมันก็เยอะนะครับ นี่ครับช่องว่างตรงนี้ผม ขายไปแล้วนะครับผมปูดำ ตอนนี้เหลือประมาณหกเจ็ดสิบตัวได้แล้วนะครับผม ผมขายไปเยอะแล้วตอนนี้กำลังสั่งลูกปูมาใหม่ครับผม เดี๋ยวถ้าผมจะซื้อซื้อมาเมื่อไรพอผมจะปล่อยเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับผม ใครสงสัยอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับผม เดี๋ยวผม จะทำคลิปบอกนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะครับผม พอดีติดธุระอยู่ครับผมติดธุระ ขอโทษด้วยครับผมเดี๋ยวผมหลังจากนี้ผมก็จะมาทำคลิปทุกวันแล้วนะครับผม ขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้บางบางครั้งไม่ได้ตอบอะไรในความคิดเห็นเดี๋ยวผมจะไล่ตอบนะครับผมขอโทษด้วยครับ อุปสรรคที่เจอบ่อยเลยคือปูลอกคราบยากครับผมผมผมเจอบ่อยเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงฝนตกอากาศร้อนนี่ผมเจอบ่อยมากครับผม ปูมันไม่ลอกคราบอากาศร้อนอากาศเย็นเนี่ยครับผมเป็นอุปสรรคเลยนอกจากเราใช้น้ำวนให้ให้น้ำมันเดินนะครับผมให้น้ำมันวิ่งเดินนะครับผมแต่ตอนนี้ผมหยุดอยู่นะครับผมน้ำวน ผมกำลังจะทำน้ำวนใหม่นะครับผมเมื่อกี้ผมถอดแล้วนะครับนู่นครับ อุปสรรคสำคัญเลยนะครับผมคือปูลอกคราบช้านะครับ แต่อาหารผมให้กินอิ่มทุกวันนะครับผมแต่พอผมเปิดน้ำวนอะไรมันก็ปกตินะครับผม นี่ครับทุกคนคราบเห็นไหมมันกินเหลืออย่างนี้เลยครับผม ไม่ต้องเอาออกเลยนะครับผมคราบมัน นี่เป็นกระดูกของมันนะครับเป็นเปลือกของมันขาวๆ นี่ครับผมทำบ่อผมให้มันมีแบบธรรมชาติที่สุดนะครับผม เห็นไหมครับมีดินดูอย่างนี้อาจจะสกปรกนะครับผมแต่วิตามินดีมันมีอยู่ในน้ำมันเยอะครับ นี่ครับ ใครสงสัยอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม มีเรื่องอะไรถามคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมผมขอโทษด้วยนะครับผม วันนี้ถ่ายเองด้วยนะครับ ผมฝากด้วยนะครับชิวๆสไตล์ว่างๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมคอมเมนต์มาได้นะผมทำคลิปอะไรขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้ว สำหรับวันนี้ผมแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
One, two, three, come on!
วันนี้ชิวๆสไตล์วันว่างๆนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกอ่า น้ำนะครับผมเห็น เรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับผมเห็นคอมเมนต์ถามกันมาเยอะมากนะครับผมว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับน้ำนะครับ ถามมาว่าใช้น้ำเค็ม หรือน้ำเทียมหรือผสมกับน้ำประปาอะไรต่างๆนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกนะครับผมที่ผมเลี้ยงนะครับผมแล้วแต่บุคคลแต่ที่ผมใช้อยู่นะครับผม ผมใช้น้ำเค็มนะครับผมตอนนี้ผมใช้น้ำเค็มจากทะเลหรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมเป็นน้ำเค็ม ผมเอามาจากผมเอามากังตั้งไว้ในทุ่งเนี่ยครับทุ่งสองร้อยลิตรนี้ผมเอามาตั้งไว้ประมาณสองสามวันถึงจะใส่ในนี้นะครับผมเพื่อ ใช้กรองตัวกรองอีกครั้งนะครับผม ของผมผมใช้เป็นน้ำเค็มนะครับผมเพราะว่าน้ำเค็มแถวบ้านผมมันเป็นปูดำน้ำเค็มเยอะกว่านะครับผม ช่วงแรกก่อนจะเลี้ยงช่วงแรกๆผมใช้น้ำเค็มอย่างเดียวนะครับผมในการเลี้ยงแต่ต่อมานะครับผม ผมใช้ น้ำจืดผสมด้วยหรือน้ำประปาอะไรก็ได้นะครับผมผมผสม หนึ่งในสามหนึ่งในสี่ของน้ำเค็มนะครับผม น้ำเค็มสามส่วนน้ำประปาที่ผมใช้อีกหนึ่งส่วนนะครับผมผมจะทำมันเป็นน้ำกลอยนะครับผมถ้ามันเป็นน้ำกลอยมันจะลอกคราบเร็วกว่านะครับผม เรื่องวิตามินต่างๆนะครับผมที่ใส่ในน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาอีกทีนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูครับผม ปูจะโตเร็วด้วยนะครับผมถ้าเราใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมพาดูเรื่อยๆนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับที่ผมเลี้ยงอยู่ตัวโตขนาดนี้แล้วนะครับผม ผมผมจะใช้เป็นน้ำเค็มนะครับผมส่วนวิตามินต่างๆเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปบอกอีกทีนะครับผม ผมจะเพราะว่าวันนี้วิตามินเนี่ยผมต้องถ่ายรูปอะไรอีกหลายอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมเพราะตอนนี้ผมถ่ายก็เย็นแล้วนะครับผม วิตามินอะไรต่างๆนะครับผมมันก็เกี่ยวกับน้ำนะครับผมมันใช้น้ำเกี่ยวกับน้ำวนนะครับผมน้ำมันจะสะอาดวิตามินผมก็เติมเรื่อยๆนะครับผม แต่เห็นคุณถามมาเยอะนะครับผมว่าใช้น้ำอะไรในการเลี้ยงปูดำนะครับผม ผมใช้น้ำเค็มนะครับผมแต่ผมทำให้มันเป็นน้ำกร่อยได้แล้วนะครับผมตอนนี้ ผมพูดภาษาใต้นะครับผมขอโทษด้วยบางคำถ้าฟังไม่รู้เรื่องนะครับผม ขอโทษในเสียงรถด้วยนะครับ นี่ครับ ที่ผมเลี้ยงนะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยว นี่ครับตัวนี้นะครับทุกคนทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับผมหากมันเกิดเป็นฟองอย่างนี้นะครับ ฟองนี้คือปูที่เพิ่งลอกคราบ นะครับผม เป็นปูที่ลอกคราบนะครับผม และทุกคนบางคนสงสัยถามผมมาว่าเออ พี่ครับทำไมน้องครับทำไมเออน้ำของผมมันยังเป็นอย่างนี้นะครับผม ผมเป็นคนทำเองนะครับผมผมให้มันเกิดเป็นไพลน้ำให้มันเกิดเป็นธรรมชาติเลียนแบบธรรมชาติเยอะที่สุดนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับผมเคยทำคลิปเลยแล้วนะครับผมไปดูได้เลยนะครับที่ผมเลียนแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับผมจะทำให้มันเป็นไพลเลยนะครับผม ผมก็นำดินอะไรมาใส่ไว้ต่างๆนะครับผมเพราะว่า ผมจะเลี้ยงเลียนแบบบ่อดินเลียนแบบธรรมชาติเลยนะครับผมนี่ครับเป็นดินแดงดินแห้งนะครับผมที่ผมเอามาใส่ไว้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับผมใส่ไว้เกือบทุกจุดเลยนะครับทุกคนก็ถามว่าเออพี่แล้วมันสกปรกไหมมันกรองอะไรยังไงนะครับผม ผมใช้ระบบถังกรองนะครับผมเนี่ยน้ำมันจะล้นลงไปข้างล่างนะครับแล้วมันจะไปกรองใต้นู้นอีกทีนึงไปดูได้เลยนะครับผมระบบน้ำวนผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผม ของผมน้ำมันก็จะสะอาดนะครับผมเท่าแต่มันมีไพลนะครับผมเพราะว่าผมมีระบบทั้งระบบกรองสองชั้นนะครับผมของผม ทุกคนก็นึกว่าเออพี่ทำไมน้ำมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเนี่ยผมมาบอกแล้วนะครับผมใช้น้ำเค็มในการเลี้ยงแล้วก็ระบบถังกรองผมสะอาดนะครับผม ผมมีการพักน้ำอะไรต่างๆนะครับผมไม่เคยใช้ สีเทียมหรือน้ำเทียมอะไรทั้งสิ้นนะครับผมผมใช้แต่น้ำเค็มน้ำจากบ่อน้ำจากทะเลได้เลยครับผม ใครสงสัยหรืออยากอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ผมยินดีนะครับผม ช่วงนี้โรงเรียนปิดด้วยนะครับผมเพราะว่าผมได้ถ่ายคลิปนะครับปกติผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ ทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ผมขอโทษนะครับผมถ้าภาพอะไรไม่ชัดนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมถ่ายเองด้วยอะไรด้วยนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างนะครับผมที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับ ใครมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงปูดำอะไรก็ถามปรึกษาอะไรผมได้นะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับทุกคน นี่ครับตัวนี้เลยดูคราบนะครับนี่ครับเศษคราบมันมันกินหมดเลยนะครับผม ผมไม่เคยเอาออกนะครับคราบนี้เพราะมันเป็นวิตามินเกี่ยวกับปูอยู่แล้วนะครับผม แต่ผมบอกไว้นะครับเกี่ยวกับวิตามินผมไม่เคยใช้เลยนะครับผม วิตามินต่างๆที่เอามาลงในน้ำเกี่ยวกับสารเคมีอะไรผมไม่เคยใช้นะครับของผมมันก็มีวิตามินเกี่ยวกับแคลเซียมแมกนีเซียมพวกนี้นะครับผมที่ผมใช้อยู่นานๆผมใช้สักครั้งนะครับ แต่ถ้าคนที่เออ บ้านอยู่ติดทะเลบ้านอยู่ติดน้ำเค็ม ผมแนะนำไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับผม เราเอาน้ำเก่าออกแล้วน้ำใหม่ใส่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าน้ำใหม่อ่ะ วิตามินมันจะมีเยอะอยู่แล้วนะครับผม เหมือนกับน้ำไม่มีอะไรอยู่ในน้ำนะครับเราไปเอามานั่นแหละวิตามินมันจะเต็มนะครับเพราะมันอุดมไปสมบูรณ์ด้วยธรรมชาตินะครับผม แต่พอเรามาเลี้ยงปูได้สักเดือนหรือครึ่งเดือนอะไรวิตามินในน้ำปูก็จะดูดดูดซึมไปหมดแล้วนะครับผม มันจะทำให้เออขาดวิตามินอะไรต่างๆนะครับผม ผมก็มีเสริมบ้างนะครับบางครั้งวิตามิน แต่ผมขอการเลี้ยงปูดำคอนโดนี้นะครับผมแนะนำว่าเราควร ให้สะอาดนะครับเราต้องควร หมั่นศึกษาแล้วก็หาความรู้ใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ ตั้งใจเลี้ยงตั้งใจอะไรดีนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งใจเลี้ยงมันก็อาจจะทำให้ปูโตช้านะครับผม ปูโตช้านะครับผมถ้าเราไม่ตั้งใจ ดูแลมันอย่างดีนะครับผมช่วงแรกผมก็ไม่ค่อยดูแลเหมือนกันแต่พอผมได้เคล็ดลับอะไรต่างๆผมก็เอามาดูแลนะครับผม เราต้องตั้งใจด้วยนะครับการเลี้ยง ใครอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ผมขอโทษด้วยนะครับที่ได้ลงคลิปช้านะครับผมบางครั้ง ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับทุกคนสงสัยเรื่องอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ชิวๆสไตล์วันว่างๆวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ชิวๆสไตล์วันว่างๆสวัสดีครับ